ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เรียกว่าเป็น forecast ที่ดีที่สุดเลย นะครับ เพราะว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยลงไป เจ็ด ลงไป แปด นะครับ เราคิดว่าลง ห้า export นะครับ ลงไป หกจุดสาม ถ้าเรามองมองเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย ถ้าตัดตัวเลขออก สอง ตัวเนี่ย จี ดี พี เราจะหายไปเกือบหมดทั้งประเทศนะครับ สอง ตัวนั้นก็คือ ท่องเที่ยวกับ export นะครับ เราพึ่งพา สอง สองเศรษฐกิจนี้นะครับ สองอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นหลักเลยทีเดียว นะเรื่องของการ การใช้งานการการ consume นะครับก็ลดลงนะครับ ตัวเลขคนตกงานเพิ่มขึ้นนะครับ คนจนเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นภาพรวมของ เมืองไทยนะครับ แต่ทาง เอส ซี บี เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่า มันมี บางอุตสาหกรรมที่กระทบเยอะ และมีบางอุตสาหกรรมที่กระทบน้อย นะครับ อุตสาหกรรมที่กระทบเยอะเราเห็นแล้วนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวทั้งหลายใครที่เป็น chain supply chain ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยโดนหมดนะครับ แต่ฝั่งที่มีผลกระทบน้อย อ่าแน่นอนของกินเครื่องดื่มนะครับ เราจำเป็นต้องกินต้องดื่มเป็นอยู่แล้วแต่มันมีอยู่อันหนึ่งก็คือ telecom นะครับ หลายหลายคนบอกว่าปีที่แล้วจริง ๆ แล้วเป็นปีที่ ดีปีหนึ่งของ telecom เลย ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวมีแบรนด์อยู่นะครับ อาจจะให้ขึ้นมายืนยันได้ แต่ตัวเลขของ Gartner เนี่ยบอกว่าหลังจากที่ ยอด ship shipment นะครับ อุปกรณ์ของ telecom เนี่ย ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เติบโต หลังจากที่ติดลบมา ต่อเนื่องนะครับ ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เติบโต นะครับ แต่ว่า ในฝั่งของของโน้ตบุ๊กนะฝั่งของ mobile เนี่ยลดลงเล็กน้อย นะครับทีนี้ ในปีที่แล้วเป็นแบบนี้เรามาดูปีนี้กันบ้าง
ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ นะครับ ก็เทียบให้ดูเหมือนกันว่าเขาคาดการณ์นะครับว่า ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจของโลกเนี่ยจะเติบโตขึ้นประมาณ ห้าจุดสี่ จากปีที่แล้วนะครับทั้งโลกติดลบ สี่จุดเก้า นะครับ แล้วก็คนที่ถ้าถ้ามองดูปี สองพันยี่สิบที่แอนด์เอเชียเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราติดลบ ทั้งทวีปรวมกันติดลบ ศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปด
อ่า ศูนย์จุดแปด แล้วปีนี้คาดว่าจะเติบโตถึง เจ็ดจุดสี่ เยอะมากนะครับ เรามาดูว่าใครจะเป็นคนทำให้มันเติบโต นะครับ อันนี้ เทียบกัน ระหว่างเส้นสามสีนะครับ เอาง่ายๆคือสีน้ำเงินคือฝั่งปี สองพันยี่สิบ สีเหลืองคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ฝั่ง สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาบอกว่าทั้ง ทั้งทวีปเราติดลบ ศูนย์จุดแปด เฉพาะประเทศไทยคนเดียวล่อไปเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคนอื่นเนี่ยมีลงมาเป็นพวกฟิลิปปินส์มาเลเซียนะครับ แต่ถ้าเทียบกันจีนเวียดนามไต้หวันนี่เป็นบวกเลย นะครับ เพราะฉะนั้นไทยเราถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ที่ย่ำแย่มากในปีที่แล้ว ซึ่งในปีนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าทุกประเทศนะครับ จะเติบโตขึ้นหมดนะแน่นอนไทยก็เป็นหนึ่งในส่วนที่ต้องเติบโตขึ้นด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไม่ได้เติบโตแบบมากมายเหมือนคนอื่นเขานะครับ อันนี้ Gartner ก็บอกนะครับว่าผมยังงงอยู่เหมือนกันว่าตัวเลข shipment ของ Gartner เนี่ยบอกว่าปีที่แล้วเยอะ แต่ตัวเลขการใช้จ่าย ไอ ที ของไทยเนี่ยปีที่แล้วก็ตกหมดเรื่องนะครับ แต่ปีนี้เพิ่มขึ้นทุกอย่างเป็นเป็นบวกหมด เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในในภาพรวมเนี่ยเรามองว่าธุรกิจไอทีในปีนี้เนี่ยน่าจะยังดีขึ้นนะครับ อยู่ในอยู่ในขาขึ้นแน่นอน
หมายหมายความว่าเราเราน่าจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นขาขึ้นเพราะว่าด้วยด้วยด้วยสถานการณ์
ใช่ครับขา ขาขึ้นแบบจริงๆนะไม่ใช่เอาขาขึ้นมาพาดนะอันอันนี้อันนี้เป็นแบบ
ขาขึ้นจริงๆเป็นสิ่งที่ดีจริง
อ่า เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ที่ธุรกิจไอทีนะครับ คือจริงๆต้องยอมรับว่าในภาพรวมของของเศรษฐกิจหรือภาพภาพรวมของสังคมไทยเนี่ยเราพยายามพูดถึงเรื่อง digital transformation มาตลอดเราพยายามที่จะบอกว่าเอา ไอ ที เข้ามาใช้ในธุรกิจ เอา ไอ ที เข้ามาเป็นในชีวิตประจำวัน เอา ไอ ที เข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
แต่ที่ผ่านมาค่อนข้างยาก
ใช่ทำไม่ได้นะครับ ปีที่แล้วปีเดียวทุกคน
บังคับต้อง
ทำได้หมดเลยนะครับ จากที่บอกว่าเฮ้ยผมทำไม่ได้หรอกจะทำได้ไง ปีที่แล้วสามเดือนทุกคนมี policy การ work from home ทุกอย่าง
งานก็ยังต้องเดินต่อไป
ใช่ทำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ ปีที่แล้วเรามองเห็นรวมถึงปีนี้เรามองเห็นว่าอยากแก้ปัญหารถติดในประเทศไทยทำไงฮะ
ให้ work from home
อ่า work from home อย่างนี้พอปิดโรงเรียนให้มันเรียนที่บ้าน ช่วงปิดโรงเรียนนี่โอ้โหถนนโล่งมาก
ซึ่งซึ่งจริงๆการที่เป็น work from home อย่างที่บอกหรือให้โรงเรียนเรียนที่บ้านนักเรียนเรียนที่บ้านเนี่ยพวกนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทั้งนั้น
ครับ ถูกต้องถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของเทคโนโลยีความสำคัญของ ไอ ซี ที ที่จะเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องของการทำงาน ทั้งในเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตเนี่ยจากนี้ไปจะมีมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในในในวัฏจักรนี้ที่มันต้องเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้กลับมามองภาพ Commart ครั้งนี้บ้างนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มองว่า Commart ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ดีครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะว่าดูจากยอดจองบูธของเรานะครับ
อ๋อใช่
นะครับ อันนี้ต้องต้องถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ยอดจองบูธของเราเนี่ยเต็มเร็วมากนะครับ เต็มเร็วมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว
ครับผมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ยาวมาถึงตอนนี้เนี่ยจนมาถึงสิ้นเดือนมีนาเนี่ยยังไม่มีงานที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ที จัดเลย
ก็ถือว่าเป็นงานแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ดได้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีอาการ นมาระดับหนึ่งสำหรับสำหรับคนที่กำลังมองหากำลังคิดว่าเราจะเปลี่ยนตอนกำลังมองหางานที่ลดราคาหรืองานที่มีสินค้าครบทุกอย่างที่จะให้จับจ่ายใช้สอยกัน เพราะฉะนั้นงาน Commart ครั้งนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งมาตรการในเรื่องของการดูแล social distancing หรืออะไรที่เราต้อง
ต้องเข้ามา
มีการเตรียมอย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าต้องต้องต้องเผื่อที่จะรองรับจำนวนคนที่มากที่จะเข้ามาในงาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็อันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตมีสไลด์ถัดไปใช่ไหม
ครับไม่มีแล้ว
อ่ะผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้คร่าวๆก่อนเพราะว่าคนเนี่ยจะมีคำถามว่าครั้งนี้ปกติ Commart มันจะมีเขาเรียกว่า nickname ต่อท้ายใช่ไหมซึ่งหลายๆครั้งก็จะมี nickname ที่อย่างปีที่แล้วเป็น Commart Expo
ครับ
Commart อ่ะครั้งเฉยๆไม่มีอะไรครั้งครั้งกลางปีต่อท้ายเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนยังอยู่เขาเรียกอาการ
เฉยเฉย
stun
ครับ
จากจากโควิดจากการ work from home มาก็เลยยังใช้เลยส่วนไปก็เป็น extreme
ครับ
นะเอ่อก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอมารอบนี้เราก็คิดกันเอ๊ะจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง ก็คุยกันในทีมนะครับกับทางทีมครีเอทีฟก็มองว่าเฮ้ยช่วงช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราอยู่ในความค่อนข้างกดดันเนาะกับการปรับตัวทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบ new normal การ work from home เรื่องเศรษฐกิจที่มันผันผวนมากนะครับเราก็มีความเครียดเล็กๆอยู่ตรงนั้นก็เลยบอกว่าพอมา Commart ครั้งแรกในต้นปีนี้เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ปลดปล่อยเราเลยไปนึกถึงคำว่า crazy ขึ้นมามันเลยเป็นที่มาของว่า Commart Crazy Offer ซึ่งใน Crazy ครั้งนี้นะครับเราแบ่งเป็นทั้งหมดสาม Crazy ด้วยกัน Crazy แรกก็คือ Crazy Promotion แน่นอนครับไฮไลท์ของ Commart แต่ละครั้งคืออะไรฮะ Promotion นะซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอแต่ละแบรนด์เข้ามาแนะนำแล้วกันนะครับซึ่งตัวผู้จัดงานเองเราจะมีตัวที่เราเรียกว่า Commart Voucher นะคุณเลอร์
ใช่ใช่ครับ
นะตรงนี้เป็นยังไง Voucher
เราเราจะมีเตรียมในส่วนของ voucher ที่สามารถใช้ได้กับทุกร้านที่อยู่ในงาน
ครับผม
นะครับ เอาไว้สำหรับท่านที่เข้ามาร่วมงานหรือทำกิจกรรมออนไลน์ก่อนเรานะฮะก็จะมีการการแจกให้ท่านไปใช้เป็น
กับ
voucher ที่แทนเงินสดเลยนะครับหมายถึงว่าท่านเดินเข้าไปใช้ซื้อของสมมุติว่ามี voucher หนึ่งร้อยบาท ซื้อของหนึ่งร้อยบาทท่านไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว
ก็คือไม่ไม่ใช่เป็นขั้นต่ำเป็น voucher แทนเงินสดเรียกว่าอย่างนั้นใช้ได้สองบูธในงานนะครับอ่าอันนี้คือส่วนแรกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการแจก
นะครับ ไม่มีขั้นต่ำ ต้อง
big bonus
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราแจกกันที่หลังจากจบงานแล้วค่อยแจกจะแจกเป็น voucher แจกเป็นมูลค่าต่างๆแจกไปแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกดีกว่าเลยเพราะว่าเราแจกทุกวันรวมถึงหลังงานก็แจกด้วยซึ่งไอ้ของที่เรามาแจกทุกวันเนี่ยเราก็พยายามจะไปสรรหา
ใช่ ใช่
gadget เก๋ๆมานะแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้เนื่องจากขออนุญาตอยู่ <laughs> ยังยังไม่เปิดเผยแต่ว่าเอาเป็นว่าของที่ทุกคนอยากได้
ครับ
gadget เก๋ๆชิล cool ๆทั้งหลายแหล่เนี่ยเรามาแจกกันทุกวันเลยและหลังจากจบงานแล้วเนี่ยเราก็จะมีการแจกในสิ่งที่เป็นรางวัล big bonus ให้ด้วยนะครับส่วนของรางวัลเป็นอะไรเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเผยหลังจากที่ขออนุญาตเสร็จแล้วนะครับส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของพวกที่จอดรถฟรีกรณีที่ช้อปปิ้งในงานครบตามจำนวนที่เราตั้งเงื่อนไขนะครับของที่ระลึกที่เราจะมีแจกกันตลอดทั้งงานทั้งสี่วันพูดง่ายๆว่า เรามีโปรโมชั่นและของแจกเพียบเลยนะครับส่วนที่สองคือ Crazy Technology นะแน่นอนครับ Commart แต่ละครั้งเราต้องมีของใหม่เปิดตัว
ครับ
ซึ่งข่าวนี้ก็มีหลายตัวเนาะแต่เราไม่บอกดีกว่าเก็บไว้ตอนท้าย <laughs> ให้แบรนด์เขาพูดเองว่ามีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับส่วนตัวสุดท้าย Crazy Service นะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเรามีบริการเยอะแยะหลังการขายหรือก่อนการขายแน่นอนครับไฮไลท์หนึ่งที่จัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือ Commart Love You
ครับ
จำกันได้เนาะปีที่แล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ดีหลายๆคนชื่นชอบนะฮะก็ปีนี้ยังคงมาและเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเตรียมเซอร์ไพรส์กลางปีเราจะมีอะไรที่มันพัฒนาขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็น service เหมือนกันเพราะคนมาเนี่ยอย่างที่คุณเริ่มบอกว่าไม่ได้มาแค่ช้อปปิ้งเนี่ยแต่เราก็ยังมีความรู้สึกกังวลใจกับการที่ต้องป้องกันตัวในส่วนโควิดนะครับเดี๋ยวก่อนที่ให้คุณบุญเลิศตอบเดี๋ยวเรามีแขกเชิญอีกท่าน
ได้
นะครับเป็นแขกรับเชิญจากทางไบเทคที่เป็น partner สำหรับพื้นที่ของเรานะครับมาพูดคุยตรงส่วนนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณเพ็ญสิริศิวะกุลกำธรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบริษัทไบเทคแมเนจเมนต์จำกัดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ สวัสดีครับ